ขอลาป่วยแล้วผู้จัดการไม่ให้ลาค่ะ เลยลาออกแทน โอ้โห อันนี้พออยากจะแนะนำนิดหนึ่งนะคะ การที่เราขอลาป่วยแล้วเราป่วยจริงนะเขาไม่ให้ลา เราก็มีสิทธิ์ลานะคะ มีสิทธิ์ที่จะไม่ไปทำงานวันนั้นได้เลย ถ้าเราป่วยจริงๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ ก็ลาให้ถูกต้องตามกฎระเบียบ แล้วก็หนึ่งเลย เก็บหลักฐานที่เราลาหัวหน้าไว้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นแชทข้อความเนาะ แล้วก็ในส่วนที่มันเป็นหลักฐาน ถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์นะคะ ก็เก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับอาการป่วยของเราวันนั้นที่มันยืนยันได้ว่ามันคือวันนั้นจริงๆ เช่นอาจจะถ่ายวิดีโอกินยาไว้หรือใบเสร็จค่ายาก็ได้เช่นกัน แล้วก็สลิปเงินเดือนที่ถูกหักเงินไป เขาก็จะอาจจะมาอ้างเนาะว่า ก็ในเมื่อไม่ให้ลาแล้วคุณไม่มาทำงาน ก็ต้องหักเงินของวันนั้น ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเรายังใช้สิทธิ์ไม่ครบ 30 วันใน 1 ปีนะคะ เขาจะหักเงินของเราไม่ได้ ที่ให้เก็บ 3 อย่างนี้เพื่ออะไรคะ ถ้ายังไม่เกิน 2 ปี เรานำหลักฐานนี้ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ค่าจ้างนะคะ ที่เราจะได้รับคืนครบจำนวนทั้งหมด นายจ้างจะต้องเสียดอกเบี้ย 15% ต่อปีด้วย แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดังนั้นป่วยจริงก็ลาให้ถูกต้อง แล้วก็หยุดพักเลยค่ะ หัวหน้าจะยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่าสิทธิ์ลาป่วย คือการแจ้งให้ทราบไม่ต้องรออนุมัตินะคะ